วิธีการบริหารทีมด้านเทคโนโลยีของบริษัทแทบจะทั่วทั้งโลก ส่วนใหญ่ก็ใช้ playbook เดียวกับบริษัทเทคโนโลยีที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Twitter Microsoft บริษัทต่างๆ มากมาย ก็ใช้รูปแบบการบริหารการจัดการทีมต่างๆ โครงสร้างบริษัทที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ที่พวกเขาเคยประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับมันมีข่าวน่าสนใจเรื่องหนึ่งที่เอ่ยถึงเรื่องราวที่ว่า Mark Zuckerberg เองเนี่ยกำลังให้เครดิตกับวิธีการบริหารงานของ Elon Musk ที่เขาเรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบเทรนด์ใหม่ของการบริหารบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Twitter นะครับ การไล่เหล่าผู้จัดการระดับกลางออก หรือเลิกจ้างพนักงานหลายพันคนนะครับลดจำนวนพนักงานจากประมาณ 7,500 คนเหลือน้อยกว่า 2,000 คน แต่ทำให้แพลตฟอร์มของพวกเขายังสามารถดำเนินอยู่ได้ อาจจะมีล่มบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ดูเหมือนว่ามันจะยังสามารถทำงานได้อยู่ เรื่องราวเรื่องนี้มันจะส่งผลกระทบไปยังเทรนด์ใหม่ของวิธีการบริหารบริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับใน EP นี้มาพูดถึงประเด็นข่าวที่น่าสนใจนะครับในอาทิตย์ที่ผ่านมา เรื่องราวของ Mark Zuckerberg เองนะครับที่ให้เครดิตอย่างสูงมากๆกับ Elon Musk นะครับในการบริหารจัดการบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Twitter หลังจากที่ทาง Elon Musk เองเนี่ยได้เข้าไปเทคโอเวอร์กิจการมามูลค่ากว่า 44,000 ล้านดอลลาร์เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับซึ่งคำกล่าวชมการให้เครดิตเนี่ยทาง Mark Zuckerberg เองมองว่ามันจะส่งผลดีต่ออุตสาหกรรม โอ้โหคำนี้ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับ เพราะว่าวิธีการบริหารงานแบบ Elon Musk เองเนี่ยในหลากหลายธุรกิจของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ถึงลูกถึงคนมากๆนะครับ แล้วก็ผลที่ออกมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Elon Musk เองเนี่ยก็ถือว่าสามารถใช้ resource ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับในบริษัทเทคโนโลยี ซึ่งมันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ Elon Musk ทำเรื่องราวเหล่านี้ ถ้าเราไปไล่ประวัติในการบริหารงานในการจัดการเข้าไปคลุกคลีในเรื่องของ Operation นะครับ Elon Musk เองเนี่ยคลุกเข้าไปในวงในในระดับปฏิบัติการเลยด้วยซ้ำนะครับ อย่างเช่นเคสที่เคยเกิดปัญหากับรถยนต์เทสลานะครับที่ไม่สามารถผลิตได้ตามเป้าหมายนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเทสลาเกือบจะล้มละลายด้วยซ้ำแล้วนะครับ แต่ว่า Elon Musk เข้าไปคลุกวงในจริงๆ ในส่วนของการ operation นะครับไล่แก้ปัญหาจนสามารถประสบความสำเร็จนะครับพลิกบริษัทกลับมาตอนนี้โอ้โหกลายเป็นแบรนด์รถยนต์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ส่งผลให้ Elon Musk เองเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสไตล์การบริหารงานแบบนี้เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับมันไม่สามารถที่จะเลียนแบบได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าการที่ Mark Zuckerberg เองเนี่ยพูดในว่ามันจะกลายเป็นเทรนด์ใหม่ของบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างตัวอย่างที่ Elon Musk เองเนี่ยทำการไล่เหล่า ผู้จัดการโดยเฉพาะผู้จัดการระดับกลางออกไปแทบจะทั้งหมดนะครับ เหลือเพียงไม่กี่ตำแหน่งเพียงเท่านั้น แล้วก็สามารถที่จะลดระยะห่างนะครับระหว่างวิศวกรกับตัว CEO เองนะครับให้จัดการสิ่งต่างๆน้อยลงไปนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันไม่เหมือนกับบริษัททางด้านอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับ เพราะว่าในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเนี่ยมันมีรูปแบบการบริหารงานที่ค่อนข้างเฉพาะนะครับ ใช้โครงสร้างรูปแบบองค์กรแบบบวมๆเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องทำให้องค์กรค่อนข้าง lean นะครับ แล้วก็เป็นแฟลตสามารถที่จะเข้าถึงคลุกไปที่ระดับ operation ได้อย่างรวดเร็วนะครับระดับชั้นเนี่ยไม่ต้องสูงมากนักนะครับ เหมือนองค์กรยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมอื่นๆ ซึ่ง หลายๆ องค์กรใน Silicon Valley เองเนี่ยก็ยึดแนวทางนี้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็หลายๆ บริษัททั่วโลกนะครับ แม้กระทั่งในประเทศไทยเองเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจจากรูปแบบการจัดการบริหารองค์กร process ที่ใช้ในการ develop แพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจากเหล่าบริษัท Big Tech เหล่านี้แทบจะทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าการที่ Elon Musk เนี่ยเริ่มที่จะฉีกกฎเกณฑ์ใหม่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องการปลดพนักงานอะไรต่างๆ นานานะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันเป็นพนักงานระดับเทคนิคก็เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเทียบกับพนักงานจำนวน 7,500 คนเหลือเพียง 2,000 คนเนี่ยแน่นอนว่าเหล่า Developer ทีมเทคนิคต่างๆเนี่ยมันก็โดนผลกระทบที่โดนปลดออกไปด้วยนะครับ แล้วก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีปัญหานะครับ ระบบอาจจะล่มบ้าง หรือว่าความเสถียรเนี่ยอาจจะลดน้อยลงไปบ้างนะครับในช่วงแรกๆ แต่ว่าหลังจากที่มีการปรับตัวได้ เมื่อเทียบกับพนักงาน 7,500 คนก่อนหน้านี้ กับพนักงาน 2,000 คนตอนนี้ เรียกได้ว่าประสิทธิภาพของแพลตฟอร์มอย่าง Twitter มันก็ไม่ได้แทบจะแตกต่างกันเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งมันไม่แปลกใจนะครับทำไม Mark Zuckerberg ถึงออกโรงชม Elon Musk ในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งมันจะกลายเป็นเทรนด์ใหม่หรือไม่เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าเทรนด์ในการปลดพนักงานเนี่ยในบริษัททางด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นเทรนด์ที่ชัดเจนนะครับ ทั้ง Meta เอง Microsoft Google เองนะครับปลดพนักงานจำนวนเยอะมากๆนะครับในช่วงหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เริ่มที่จะคลี่คลายลงไปนะครับ ซึ่งมันอาจจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับในช่วงที่มีการแพร่ระบาด แน่นอนว่าการกระทำของ Elon Musk กับ Twitter เองเนี่ยมันส่งสัญญาณอย่างชัดเจนมากๆนะครับให้กับอุตสาหกรรมทางด้านเทคโนโลยีว่าในเมื่อ Elon Musk สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ และสามารถทำให้องค์กรเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ lean องค์กรแบบขั้นสุดนะครับ ปรับพนักงานให้เหมาะสมที่ทำงานจริงๆ แล้วก็สามารถทำให้แพลตฟอร์มเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้ เพราะฉะนั้นทำไม ทาง Mark Zuckerberg เองเนี่ยจะไม่คิดถึงองค์กรตนเองนะครับว่าแล้วเราจะจ้างคนจำนวนมากมายมหาศาลไปทำไมนะครับบางครั้งมันอาจจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่ภายในซึ่งอาจจะลดจำนวนออกไปจำนวนมหาศาลแบบที่ Twitter ทำแต่ว่ามันก็สามารถที่จะขับเคลื่อนองค์กรต่อไปได้แล้วก็ลีนองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ซึ่งทาง Meta เองเนี่ยก็ทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ Facebook และ Instagram เองเนี่ยได้ปลดพนักงานในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาประมาณ 10,000 คน แม้เหล่าพนักงานเนี่ยจะรู้สึกโอ้โหอกสั่นขวัญผวากันนะครับเพราะว่ามันเป็นการปลดพนักงานจำนวนเยอะมากๆนะครับเมื่อเทียบแบบจำนวนพนักงานทั้งหมดจำนวน 10,000 คนเนี่ยเยอะมากๆนะครับซึ่งมันเป็นหลายส่วนที่ไร้ประสิทธิภาพนะครับ Mark Zuckerberg เองเนี่ยก็มองว่า ปีนี้นะครับจะเป็นปีแห่งประสิทธิภาพของ Meta เองด้วย มันมีสถิติที่น่าสนใจนะครับว่าการปลดพนักงานด้านเทคนิคในปี 2023 ในปีนี้นะครับเป็นจำนวนสูงที่สุดนับตั้งแต่ยุคฟองสบู่ .com แตกเมื่อ 22 ปีที่แล้วเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับแม้เหตุผลก่อนหน้านี้นะครับมันอาจจะมาจากการที่เหล่าบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยได้มีการจ้างงานเกินตัวนะครับในช่วงการแพร่ระบาดเพราะว่าในช่วงการแพร่ระบาดเนี่ยเรียกได้ว่าทุกคนถูกล็อกดาวน์ความต้องการในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแน่นอนว่าก็ทำให้ต้องมีการรับพนักงานเพิ่มเข้ามาในช่วงนั้นแล้วก็เป็นช่วงที่เงินหาง่ายนะครับเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยต่ำและด้วยดีมานด์หลอกๆในช่วงของการแพร่ระบาดนะครับหลังจากที่ทุกอย่างกลับมาเริ่มปกติอีกครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีการปลดพนักงานที่ไม่จำเป็นออกไปซึ่งนั่นเป็นเหตุผลของบริษัทเทคโนโลยีที่มีการปลดพนักงานล็อตใหญ่ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าตัวเลขเนี่ยมันจะเยอะสูงกว่าตอนที่พวกเขารับเพิ่มเข้ามาในช่วงการแพร่ระบาดซะอีกนะครับมันอาจจะเป็นเหตุผลเนียนๆนะครับในการลีนองค์กรใหม่ของบริษัทเทคโนโลยีด้วยก็ได้นะครับรวมถึงเห็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นกับทาง Elon Musk เองแต่ว่าเหตุผลของ Elon Musk ที่เข้ามาจัดการกับ Twitter เนี่ยมันก็มีเรื่องของเหตุผลทางด้านการเงินนะครับเพราะว่าหากไม่ทำอะไรเลยเนี่ยบริษัทก็ล้มละลายได้นะครับถ้าไม่ลดค่าใช้จ่ายแบบทันทีตัดแบบไม่เหลือเยื่อใยแบบนี้นะครับซึ่งต่างจากบริษัทอื่นๆนะครับที่ตัวเลขทางการเงินเนี่ยค่อนข้างดีอยู่อย่าง Meta เองนะครับไม่ได้เผชิญกับแรงกดดันเหล่านี้นะครับแม้จะใช้เงินจำนวนมหาศาลไปกับบางโปรเจกต์ที่มันยังไม่ได้ให้ผลตอบแทนอย่าง Metaverse เองก็ตามนะครับแต่ว่าด้วยเครื่องจักรทำเงินของทางฝั่ง Meta มีทั้ง Facebook Instagram เนี่ยก็ทำให้พวกเขาไม่ได้เดือดร้อนเหมือนทางฝั่ง Twitter นะครับแต่มันมีคำนึงนะครับที่ทางฝั่ง Mark Zuckerberg เองเนี่ยพูดไว้ค่อนข้างน่าสนใจก็คือเขาต้องการให้อำนาจแก่วิศวกรมากขึ้นนะครับคนที่กำลังสร้างสิ่งต่างๆเหล่าทีมเทคนิคต่างๆนะครับและทาง Zuckerberg เองเนี่ยก็ต้องการแน่ใจว่าเหล่าพนักงานที่เป็นหัวกะทิเหล่านี้เนี่ยไม่ได้อยู่ ระดับชั้นล่างๆห่างๆจากเขาในองค์กรนั่นเองนะครับซึ่งอาจจะมีผู้บริหาร 4-5 ระดับชั้นอยู่เหนือกว่าพนักงานที่ Operation จริงๆเนี่ยซึ่งมันเป็นมุมมองใหม่ของบริษัทเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้นะครับมันอาจจะกลายเป็นเทรนด์ใหม่ที่เกิดขึ้นกับแวดวงเทคโนโลยีนะครับมันมีคำพูดอีกคำหนึ่งที่ Zuckerberg ได้กล่าวไว้นะครับในบทสัมภาษณ์ว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทต่างๆโดยเฉพาะบริษัททางด้านเทคโนโลยีเองเนี่ยสร้างฟังก์ชันของทีมที่คอยสนับสนุนที่ไม่ได้ทำงานด้านเทคนิคเนี่ยมากจนเกินไปนะครับแต่ว่าตัว Zuckerberg เองเนี่ยก็มองว่าฟังก์ชันเหล่านี้นะครับส่วนสนับสนุนต่างๆเนี่ยมันควรจะมีสัดส่วนที่เหมาะสมก็เพียงพอนะครับไม่ต้องเยอะจนเกินไปแล้วก็ไปโฟกัสกับทีมที่เป็นทีมทางด้านเทคนิคนะครับเหมือนที่ทาง Elon Musk ทำกับ Twitter โอ้โหเรียกได้ว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะครับมันอาจจะกลายเป็น playbook ใหม่ของบริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกก็ได้นะครับต่อไปบริษัทในไทยเนี่ยถ้าทางฝั่ง Silicon Valley บริษัท Big Tech ทำแบบนี้นะครับมันมีโอกาสสูงนะครับว่าในบริษัทในประเทศไทยเองเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะต้องทำในสิ่งเดียวกันเพื่อทำการ lean องค์กรให้มีประสิทธิภาพสูงสุดและขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วในโลกดิจิตอลที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นั่นเองครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ